วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ก็ได้มาที่วัดคีรีวงศ์ อำเภอลานสกา จังหวัด นครศรีธรรมราช วันนี้ก็ได้มา <coughs> เยี่ยมวัดคีรีวงศ์และ ชาวชุมชนวัดคีรีวงศ์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไป <coughs> ทั่วประเทศไทยและทั่วโลก ซึ่ง วัดคีรีวงศ์ในปีนี้ก็ <coughs> มีผู้จองกฐินแล้วนะสองปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือ <coughs> ทอดกฐิน วัดคีรีวงศ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งได้รับความ อุปถัมภ์จาก คุณ มาอายุธกิจมานะจิต ประธาน <coughs> สภาอุตสาหกรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่ง ได้